ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้ครับ สำหรับช่วงนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัวทุกคนมากๆครับหลายๆคนเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์นี้อย่างแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำงานเล่นเกมและมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากคอมพิวเตอร์นั่นเองครับดังนั้นครับผมเลยอยากจะชวนทุกคนมาทำความสะอาดคอมพิวเตอร์เพื่อนคู่ใจกันสักหน่อยเพราะนอกจากจะดูสกปรกเวลาเห็นแล้วเนี่ยยังพาเชื้อโรคมาสู่ผู้ใช้อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วรออะไรลงมือกันได้เลยครับก่อนที่เราจะทำหล่อทำสวยให้กับเจ้าคอมพิวเตอร์เพื่อนซี้ของเราเนี่ยนะฮะก็ต้องมีอุปกรณ์กันสักหน่อยครับซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็หาไม่ยากเกินความสามารถอย่างแน่นอนชิ้นแรกครับก็คือไม้ปัดฝุ่นใยสังเคราะห์ชิ้นที่สองครับผ้าไมโครไฟเบอร์ชิ้นที่สามครับผ้าคีริ้วชิ้นที่สี่สำลีพันก้านและสุดท้ายครับชิ้นที่ห้าสารชะล้างที่เป็นกลางครับ เอาเลยฮะคุณผู้ชมครับอุปกรณ์ครบเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปลงมือกันเลยดีกว่าครับขั้นตอนแรกครับเริ่มจากการทำความสะอาดบริเวณชั้นวางหน้าจอคอมพิวเตอร์ก่อนเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ฝุ่นสะสมง่ายสำหรับวิธีก็ง่ายๆครับแค่ใช้ไม้ปัดฝุ่นใยสังเคราะห์กำจัดฝุ่นเป็นประจำหลังจากนั้นครับใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดทำความสะอาดจอ แอล ซี ดี ส่วนหน้าจอประเภทจอพลาสมาเนี่ยให้ใช้ผ้านุ่มๆเช็ดเบาๆแทนละกันนะครับ ต่อไปครับในบริเวณที่ผ้าเข้าไม่ถึงให้ใช้สำลีพันก้านเช็ดทำความสะอาดแทนส่วนตัวปลั๊กก็ให้ใช้ผ้าแห้งเช็ดฝุ่นออก และสุดท้ายครับห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะครับนั่นก็คือสายไฟครับซึ่งเป็นบริเวณที่มีฝุ่นจับพอๆกับหน้าจอเลยทีเดียวครับให้ใช้ไม้ปัดฝุ่นใยสังเคราะห์เนี่ยปัดฝุ่นออกก่อนแล้วค่อยใช้ผ้าคีริ้วชุบสารชะล้างผสมน้ำจนเจือจางแล้วเช็ดซ้ำอีกทีจากนั้นครับก็ปิดท้ายด้วยผ้าแห้งเป็นอันเสร็จพิธีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมสามารถทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับหรือถ้าขยันจะ สองถึงสาม วันครั้งก็ยิ่งดีอย่าลืมนะครับโต๊ะทำงานสะอาดอุปกรณ์เอี่ยมนอกจากงานจะออกมาดีแล้วชีวิตยังสดใสแข็งแรงอีกด้วยแต่ตอนนี้ผมขอตัวไปทำความสะอาดคอมพิวเตอร์ของผมบ้างแล้วนะฮะ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัตต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ